สวัสดีนะครับ ผู้ที่ติดตามเพจทอฝันนะครับ วันนี้ผมจะมาเสียบยอดแบบ กลับหัวนะครับ ซึ่งผมเคยเห็น ท่านหนึ่งทำนะครับ แต่ผมไม่เคยทำ <coughs> ก็เป็นการคล้ายๆฝานฝานบวบ แต่ว่าฝานบวบจริงๆมันต้องไปทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ย ผมเห็นว่านี่มันชี้ลงนะครับ น่าจะไม่ดี ผมจะให้นี่มันชี้ขึ้น นะครับ กิ่งพันธุ์ดีชี้ขึ้น ผมก็มาทำอย่างนี้ครับ เอา อันนี้มาให้ชนกันนะครับ ให้แนบสนิท นะครับ <coughs> เสร็จแล้วผมก็จะพันนะครับ พันด้วยเทปพันกิ่งนะครับ ในระหว่างที่พันเนี่ยเคล็ดลับนิดนึงนะครับ ก็คือเราสามารถขยับได้ เราเห็นว่ามันไม่ไม่ชิดกันนะครับ เราก็ขยับ นะครับ พันให้แน่นเลยนะครับ เว้นให้น้ำออกนิดนึงตรงนี้สะกิดได้เมื่อกี้ผมลืมนะครับสะกิดก็เอาคัตเตอร์สะกิด นะครับพันไปพันไปก่อนก็ได้นะครับ นะครับ ให้แน่นเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จครับ หวังว่าจะได้รับความรู้นะครับเดี๋ยว ผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ